มีอะไรจะบอกพี่แพทครับจ้อาจอ่าแใบบจ,แบบแจ,จอ้ยอนพี่จะจอืจุบ๊บจุ๊บไหมจ<ะ>ุบๆพี่สายอ่ะทเจพี่แพบทอมเก่งมากครับพุยุครับโอ้ย<อ> ôi về ôi ôi về cho con hai à ôi ở đây bên căng bà ví dụ ôi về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  ôi vũ vậy mấy vũ vậy mấy vũ vũ mấy tu nè tu nè ดันตูดยุ่หน่อยดันคุไหวไหมยุอีกนิดนึงยุอีกนิดนึงอ้าวเลิศละอยู่รอดละ ยูทำไมยูผอมลงอะ่ะยูยออกกำลังกายครับยูออกกลังกายด้ยหรอยูออกกำลังกายท่าไหนครับะ <laughs> อะไรอะ <laughs> ่ะโอ้ยพี่เสียฝาก็เก่งมากเลยเสียฟ้าผอมหุ่นดีอยู่แล้วลูก โอเคอย่าเดินข้ามข้ามได้ไงกต้องเดินยจะเดินข้ามมาตรงนี้ยูอ้อมยูต้องอ้อมลูกยูอึ้งอะไรยูไหนยูบอกว่ายูจะเก็บอันไหนลูกขาวอ๋อมันเป็นสีขาว ต้องเก็บสีแดงเออยู่ต้องเก็บสีแดงเลยมันจะได้หวานๆหนูนี่ยือไปกล้ามาวางเบาๆเดี๋ยวมันแข็งแล้วทำไมพี่ใส่ป้าไม่มาเก็บอะฮะ